โอ้ลูกพี่ไปเลย วันนี้ว่างครับ วันนี้ว่างว่างว่าง เอา
มามึงจะไปเดินไปไหนไปเนี่ยไปนู่นมึงออกไป
วันนี้ก็เลย
มึงจะได้รักกับพ่อมึงสองคนไป
เลี้ยงลูกน้องครับ
โอ้ยสองคนนี้
เสี่ยบอสเลี้ยงวันนี้
มาและจะออกมาข้างนอก
เสี่ยทำไมหน้าแดงจังอะ
ก็นิดหน่อยครับ
มีคนเขาบอกว่าไม่ใช่เสี่ยนะเนี่ยแต่เป็นอะไรกันไม่รู้
เสียครับเสียเสียเสียก็จะระดับนี้แหละครับไม่จะไปสนใจเลยพวก นกกาพวกนั้นนะ
เหรอ มีคนเขาบอกมานะเขาคอมเมนต์มานะว่าไม่ใช่เสี่ยนะ แต่เป็นเป็นอี <laughs> เป็นอะไรนะเอีย
อย่าอย่าอย่าไปสนใจมันเลย
เป็นเฮียหรือเป็นเฮีย เป็นอะไรสักอย่าง
เฮีย เฮียปะ
ไม่ต้องสนใจเหรอ
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
อืม
เรามาคุยธุรกิจของเราดีกว่า
โอเค
พรุ่งนี้ เออไป ดูรถนะโตโยต้าเอาผ่านนะสัก ห้าหกคัน
หกคัน จ่ายสดเลยไหม
จ่ายสดเลยจ่ายสดเลย เอาไปให้ลูกน้องจับสลาก ไม่ให้คนงานจับสลาก โตโยต้าผ่าน ก็ซื้อทองสัก สามสิบบาท สามสิบเส้นเส้นละบาท
แจกลูกน้อง
แจกลูกน้อง แล้วก็ไป ซื้อมอเตอร์ไซค์ เอาสัก ยี่สิบคัน
ยี่สิบคัน
โอเค ไป แจกคนงาน
แต่มีคนคอมเมนต์มานะไม่ใช่เสียนะ
เสียครับเสียตัวจริงครับ
อ๋อเสียตัวจริงนะ
อย่าไป สนใจมันเลยพวกนั้นน่ะ ครึ่งหญิงครึ่งชายอย่าไปสนใจมันเลย
โอ้โหอย่าแรงอย่าแรง <laughs> เมาแล้วอย่าแรง
คนสองบุคลิก
โอ้จะจะโดนถล่มไหมเนี่ย
ยังมีแรงแค่นั้นนะผมยังไม่สบาย
เออ โหลครับ
นี้ก็เปลี่ยนตรง
อ๋อพรุ่งนี้ไปดูที่เหรอครับ
นี้ปวดตรงไหนล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ
กี่ไร่
ตรงไหนแกชี้สิ
แล้ว
ชี้หมายถึงชี้
ลุงจะขายกี่ไร่ครับ
ชี้หลังนี่หนูจะรู้ไหมล่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับลุง สวัสดีครับ
อยู่แถวอยู่แถวไหนเนี่ย
ไปกับผมนะ
ครับผม
อยู่ไอ้ ตรงรามอินทรา
อืม
ใกล้นิมิตใหม่เนี่ย
อ๋อ แต่พรุ่งนี้เรามีมีนัดที่สายสามนะ
เดี๋ยวไปดูที่ก่อนเดี๋ยวค่อยไป
โอเคโอเค
พรุ่งนี้มีประชุมที่สายสามเหรอ
ใช่
ประชุมกี่โมงคุณนพ
ประมาณแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง โอเค เราไปดูที่ตอนเย็นก็ได้
โอเค